ครับ มื้อนี้ลงมาหาตึกแหปากน้ำครับนี่ ปากน้ำออกตะวานครับ มื้อวานก็มาตึก ได้บ่น้อยครับนี่ บ่ได้อยู่ครับ มื้อนี้ลง เพิ่งลงมาครับนี่ มื้อนี้ก็อาจบ่เห็นใครเห็นปลาเต้นคือมื้อวานครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม คนก็หลายจักหน่อยครับ บ่หลายจักหน่อยครับนี่ ห้าหกคนครับ มื้อนี้ครับนี่ แต่ว่าปลาบ่ค่อยเต้นครับนี่ ตกคืนเดียวน้ำออกเลยครับ น้ำเต็มครับ เท่าท่วมฮอดเขาครับมื้อนี้ ออกปากน้ำ ก็บ่ไหลแฮงจักหน่อยครับ ฝนก็บ่ อยู่บ้านก็บ่เท่าใดดอกครับ แต่ว่าน้ำทางอื่นลงมาครับนี่ ฝนตกทางอื่นครับนี่ น้ำไหลปากน้ำคู่ปีนี่ ปลาเต้นตรงเด้งตรงเด้งปีนี้ บ่ปานใดครับนี่ วานเขาเจ้าได้หลายครับ มื้อบ่ได้อยู่พอดีครับ มื้อวานไปธุระครับ มื้อนี้ก็เงียบ ปลาบ่ค่อยเต้นครับมื้อนี้ ครับชีวิตบ้านนอกครับนี่ หาอยู่หากินครับ นับว่ากันตกเบ็ดปลากดก็บ่เห็นครับ ขี้ก็เต็มคือกันนะครับนี่ ยังน้ำไหลพอได้แฮงปานใดครับนี่ ปีคนเต็มครับนี่ ปีบ่ทันปานใดครับนี่ ได้ก็บ่หลายตัวครับ แต่ละตึกทีละเที่ยวครับนี่
บ่ บ่
บ่ไปบ่มื้อ
ไปไส เอาคือว่ามื้ออื่นซั่น
ไปว่ามื้อใดบ่ทันได้โทรถาม
ว่าวันที่ 21 พุ้น ไปยืนบ่
ถืกบ่หลายครับ
วันจันทร์
นี่ก็ตึกอยู่หน้าปากน้ำครับนี่ อันนี้ปลานวลจันทร์ครับนี่ ได้แรงแล้ว แล้วง่ายครับ
บ่ขาด มันตำด่างซื่อๆ มันตำนอก ตำอยู่ทางนอกเว้ย
บ่เด้ มันเข้าเฮาเด้
ได้ตัวหนึ่งครับนี่
แหมันเปลี่ยน
มัน มัน มัน
นวลจันทร์ครับ